สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันฮาโลวีน ของชาวราศีมีนทุกท่านเลย วันนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมีนในวันฮาโลวีนนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีน ก็จะเข้าเดือนพฤศจิกายนเดือนใหม่แล้วนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน พลังงานชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้าง มาดูค่ะ The Lovers นะคะ ชาวราศีมีนเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ระวังที่จะมีใครมาตกหลุมรักคุณนะ หรือคุณกำลังตกหลุมรักใคร หรือว่าช่วงนี้ความรักเข้ามา ความรักกำลังวิ่งเข้ามา หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกหรือเปล่านะคะ เรียกได้ว่าพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาส เดทินีกำลังนำความรักมาให้กับคุณ คุณกำลังเจอใครที่รู้สึกว่าเป็น คนที่ถูกชะตาต้องตาต้องใจ รักแรกพบ หรือคนที่อยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนเขากำลังจะมาหาคุณ ความผูกพันของ ความรักซึ่ง ถูกนำพามาด้วย DY นะคะ มาพบเจอกันในจังหวะ timing ของชีวิต การถูกชะตาต้องตาต้องใจกำลังจะเกิดขึ้น พบเจอคนในฝันหนุ่มในฝันสาวในฝัน และรู้สึกว่าคนคนนี้มาพร้อมกับพรหมลิขิต นะของความรักที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าผูกพัน รู้สึกว่า spark โดนใจ มีความเซ็กซี่ มีความเร่าร้อน มีแรงดึงดูด นะคะ มากๆเลยกับคนคนนี้ เป็นพลังงานของ เจมินาย ชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าวันนี้คุณจะได้แบบอยู่ๆก็ได้พบเจอพบรักกับเขาในช่วงวันฮาโลวีนหรือเปล่าคะ Queen of Cups เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังที่จะรู้สึกอะไรบางอย่างพิเศษกับตัวเอง เช่นคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกฝัน รู้สึก ฝันอะไรแปลกๆ รู้สึกถึงความโรแมนติกในใจ รู้สึกถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ ทีนี้แหละ Queen of Cups ให้เชื่อในเรื่องของสัญชาตญาณที่คุณรู้สึก สัญชาตญาณที่กำลังบอกให้คุณ ได้รับรู้กับ เซนส์ของคุณบางอย่างนะคะ เซนส์ในการตัดสินใจ เซนส์ที่มาจากธรรมชาติ มาจากสายลม มาจากลมหนาวกับลมหนาว มาจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่าง จะทำให้คุณ รู้สึกว่ามั่นใจบางสิ่งเกิดขึ้น เช่นคุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วคุณก็รู้สึกว่า มี Angel Number ที่เป็นสื่อให้กับคุณนะคะ ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ จงมั่นใจในตัวเองนะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะ เมื่อคุณมีสติมีสมาธิกับตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง อย่าลังเลที่คุณจะทำความดี อย่าลังเลที่คุณจะเลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง จงให้เกียรติตัวเอง จงเคารพตัวเอง ถ้ามีใครมาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ใครเข้ามาคุยเข้ามาจีบอะไร ขอให้คุณใช้เวลากับเขาคนนั้นไปนานๆ คือเช่น ให้ความสัมพันธ์หรือว่าการเรียนรู้กันไปอย่างธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่า มันเป็นอะไรที่คุณจะรับรู้ว่าเขาคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ ด้วยตัวคุณเองจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆด้วยนะคะทุกคนในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีใครเข้ามาจีบ The Hierophant เกิดขึ้น สิ่งที่คุณโฟกัส ไม่ว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของอะไรตอนนี้ หน้าที่การงานนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ ความรักก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าบางสิ่งกำลังบอกคุณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุ้มครองให้คุณตัดสินใจ เชื่อมั่นในตัวเองเคารพ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่คุณจะทำ ช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่คุณจะต้องตัดสินใจ บางอย่างคุณอาจจะไม่ต้องบังคับหรือฝืนตัวเอง แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเมื่อคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณจะภาคภูมิใจในความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเวลาที่เราฝืนกับอะไร เราอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเราฝืนกับอะไรแล้วมันยังไม่ใช่ คุณอาจจะผิดหวังกับตัวเอง แต่นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่จะประสบความสำเร็จแบบ ที่คุณไม่ต้องฝืน คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมันจะได้สิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการงานการเงินที่จะเข้ามาหรือว่าการเฉลิมฉลองนะคะ ในเรื่องราวของความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ในสิ่งที่คุณ King of Swords คุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง อย่างที่บอกว่าในเรื่องของเจมินายพลังงานของธาตุลม คุณอาจจะได้พบเจอพบรักกับใครที่เป็นชาวธาตุลม กับธาตุน้ำเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของธาตุดินมังกร เพราะฉะนั้นความรักของคุณจะต้องส่งเสริมกันทั้งบุญบารมี ถึงเวลาเมื่อเป็นจังหวะของชีวิต คุณและเขาจะได้คุยกันแล้วขยับสถานะความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นความรักครั้งใหม่ คนคนนี้เขาจะรู้เลยว่าเขาจะชัดเจนในความจริงในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็การกระทำให้คุณได้เห็นว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณ คุณจะรับรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง กับการกระทำของเขา และหน้าที่การงานของคุณบอกได้เลยค่ะว่าคุณกำลังที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ขอให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องเชื่อมั่นในความดีงามของคุณ จะทำให้คุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตที่มากขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีมีน King of Wands ว้าว The World เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ความอิสระของคุณ independence แล้วก็ confidence ในตัวตนของคุณ แล้วก็ the world คุณกำลังได้โยกย้ายนะคะสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการเดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยลอง คือในสิ่งที่คุณอาจจะได้เป็นตัดสินใจในการที่จะทำธุรกิจของตัวเอง ตัดสินใจที่จะได้โยกย้ายตำแหน่งใหม่ไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าได้มีการเติบโตหน้าที่การงานที่เป็น The World นะการกำเนิดเกิดใหม่ในบางเรื่องที่อาจจะเป็น บางอย่างที่เป็นประกายจุดความฝันแรงบันดาลใจของคุณให้คุณกล้าออกไปรับสิ่งนั้น กล้าออกไปท้าทายในสิ่งนั้น นั่นก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่มากๆในตัวตนของคุณที่มันทรงพลังในตัวคุณมากๆ และความรักก็เหมือนกัน คุณจะได้เจอใครที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ หรือว่าคุณจะกำลังที่จะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับคนรักคู่รักเลยทีเดียว สำหรับบางท่านชาวราศีมีน แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน จะเป็นรถ จะเป็นความสุข อิสรภาพในสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการ คือคุณถามหาอะไรนะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นที่คุณ ถ้าคุณตอนนี้ คุณโฟกัสเต็มที่ คุณแข่งขันกับตัวเองเต็มที่ King of Wands คือ ความรู้ของคุณ เป็นเจ้าแห่งความรู้ เจ้าแห่งการพัฒนา เจ้าแห่งการมีวิสัยทัศน์ การวิเคราะห์ จะทำให้คุณได้เติบโตเจริญรุ่งเรือง และทำให้คุณได้มีสิ่งใหม่ๆในการทำงานทำเงินมากๆเลย ให้คุณได้เติบโตไปสู่ทิศทางของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากๆ The World อิสรภาพที่คุณต้องการ ทีนี้แหละอยู่ที่คุณโฟกัส คุณจะโฟกัสในเรื่องของอะไร ชาวราศีมีน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวรอบโลก อิสรภาพทางชีวิตทุกด้าน เป็นนายตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองฝันมุ่งหวังไว้ที่รอคอยไว้ Five of Swords แล้วก็ Four of Cups อดทนนะคะ อดทน กับสิ่งที่คุณรอ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ และเป็นสิ่งที่คุณมั่นใจในตัวเองสุดๆเลย ทำแล้วมันรู้สึกโฟลว์ตัวเอง ทำแล้วมันรู้สึกเป็นเจ้านายตัวเองนะ มันมีความสุข มันดีมากๆ แต่มันใช้เวลา จงอดทนกับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรทำให้คุณรู้สึกนอย ทำให้คุณรู้สึกกังวล ทำให้รู้สึกท้อ รู้สึกล้า สิ่งนั้นเป็นการวัดใจ วัดใจคุณ วัดในเรื่องของความอดทน วัดในเรื่องของความคิด และทำให้คุณได้ฝึก ภูมิต้านทานจิตใจของเราด้วย ฝึกรอคอยที่ ฝึก เขาเรียกว่าการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งโดยการใช้เวลาแห่งการรอคอย ในช่วงจังหวะเวลา timing ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าอยากให้ปีหน้ามันประสบความสำเร็จจังเลย มันก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าทำยังไม่ดีพอ เชื่อว่า เชื่อว่าชาวราศีมีนคุณเข้าใจว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำเต็มที่อ่ะมันจะรู้สึกมีความสุขมันจะภาคภูมิใจมาก แต่อะไรที่มันยังทำไม่เต็มที่มันเหมือนติดอะไรบางสิ่งบางอย่างขาดอะไรบางอย่าง หรือว่ามันต้องแบบเหมือนอะไรสักอย่างนะ เชื่อว่าคุณมีสัญชาตญาณแบบนี้นะคะ เมื่อถึงจังหวะนั้นของชีวิต ชาวราศีมีนอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ Ace of Wands เห็นไหมคะ นี่คือสายสัญญาณของการ เปลี่ยนแปลง chapter ใหม่ของชีวิตของคุณ คุณรู้ว่าคุณกำลังไขว่คว้าอะไร ความตื่นเต้นกำลังเข้ามาหาคุณ สิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณให้คุณท้าทายให้คุณหยิบสิ่งนั้นให้มันเติบโตไปในวันข้างหน้า สมมติคุณอาจจะได้งานใหม่มาได้โปรเจกต์ใหม่มา คุณจับมาแล้ว คุณต้องแบบสร้างมันให้ได้ สร้างมันให้ต่อยอดไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย จะทำให้มันตัดกิ่งก้านสาขาไปต่ออย่างไร มันมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาหาคุณอยู่ แน่นอน นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ อะไรที่ ซ้ำๆเดิมๆ แล้วทำให้เราเกิดความเบื่อความอึดอัด ความเครียดความคิดก็เกิดในเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ขอคำตอบสิ่งที่คุณฝันไว้ อาจจะไม่ใช่ในช่วง timing ที่คุณรู้สึกว่าจะให้เป็นดังใจอย่างที่บอกไป There's something better มีอย่างอื่นให้คุณ romance ทำไมคิดบวกไว้นะคะ remain positive คิดบวกไว้ ความรักอาจจะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือกอย่างที่บอกค่ะ เก่าหรือใหม่ แบบนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าคุณต้องการความรักแบบโรแมนติก romance รักแท้ รักเดียวใจเดียว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะตัดอะไรเก่าๆเดิมๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณกำลังได้เจอความรักความโรแมนติกที่กำลังเข้ามาหาคุณ และเป็นคนใหม่ด้วยที่จะมาปลูกต้นรักความรักกับคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ